วัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นโต๊ะทดลองอยู่นะครับ ผมก็ทำระบบหลายระบบ System ด้วยกันนะ ตัวนี้เมื่อวานผมได้ทำตัว Face Recognize ของตัวต้าหัวใส่เข้าในระบบเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะปลดระวางเจ้าตัว HID ตัวนี้ออกมา ซึ่งผลออกมาผมก็มานั่งลอง test ระบบ System ดูต่างๆ ว่ามันยัง work อยู่ไหม เอาใช้เป็นยังไง แล้วก็จะต่อยังไง อธิบายให้มันง่ายที่สุดนะ เพราะว่าต่อแบบไม่ได้ดูอะไรแกมเลยนะ <laughs> คือปุ๊บจับมาปุ๊บแล้วมันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าอ่ะคีย์การ์ดตัวนี้ keypad อยู่นี่อ่ะไม่ต้องกังวลครับ ตอนนี้ผมแต่ no touch หลายตัว system เพื่อ test ระบบทุกอย่างเลย อ่ะเห็นไหม แต่ปุ๊บตัวนี้มาหัดดับเรียบร้อยละเห็นไหมแซวใช้งานได้อยู่ ตัวเปิดปุ่มคีย์ตรวจสอบสำเร็จนี่ใช้งานได้อยู่ แล้วตัว fingerprint ก็ยังใช้งานได้นะครับ แต่ว่า เนี่ย แต่มือผมไม่ค่อยทนเท่าไหร่แล้วครับ ก็คือมันใช้งานได้อยู่นะ นี่เนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่ คือมันเนี่ยสำเร็จเห็นไหมลองอีกครั้งเห็นไหม ถ้าสำเร็จปุ๊บ มือผมเนี่ยสำเร็จละ ประตูก็จะเปิดนะ แต่ว่า มือผมจะไม่ค่อยเพราะว่าทำงานหนักตรงเนี้ยมัน print line print มันจะหายแล้วช่วงนี้ทำงานแล้วโดนต่างๆ เนี่ย คือมันใช้ได้อยู่นะ แล้วระบบเนี่ยสำเร็จแล้วเห็นไหมไฟก็จะหายเนี่ยใช้งานแต่ว่ามันใช้งานได้เพราะว่า line print มือตัวนี้สำคัญมาก ซึ่งไม่เหมือนกับ face recognize อยู่นี่ face recognize มันง่ายกว่าเยอะเลย แล้วก็นั่นกว่า ตัวต่อของ HIP นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมาตรฐานที่ขายดีในอดีตนะ ยอดนิยมพิมพ์นิยม ใช้สำหรับตัว time attendance ก็คือบันทึกเปิดปิดบันทึกเข้าออกบันทึกพนักงานเนี่ยมาสายคาลาขาดป่วยเนี่ยคือมันจะมี in เห็นไหมครับ check in check out แล้วให้กดตัวเนี้ย OT in OT out ออกเนี่ยแล้วมีแล้วเข้าเห็นไหมครับ มีกำหนดผู้ใช้ 1 2 3 4เนี่ย มันจะมีหลายอย่างด้วยกันนะ มันก็จะง่ายต่อในการ ทำงาน หลักการต่อง่ายๆครับ ก็คือชุดนี้ก็คือจะมีไฟ จำว่าสีแดงสีดำนี่คือไฟชุดแรกเนี่ย สีดำเนี่ยคือไฟ ไฟกับ ground นะครับ ตัวนี้ผมแยกมาอะแดปเตอร์ต่างหากเห็นไหมครับ แยกมาอะแดปเตอร์ใส่ตัวนี้เลยนะ เพื่อความง่ายเพราะว่าตอนนี้มันเยอะละ ตรงนี้มันเยอะแล้วมันกินไฟเยอะละ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ที่เราใช้งานก็คือ ตัวปุ่มเปิดปิดประตู เออ นี่ปุ่มเปิดปิดประตูเนี่ยกดตัวนี้ปุ๊บเห็นไหม ตัวนี้เป็นระบบไม ไฮบริดนะครับ หมายความว่าอะไร ปุ่มเปิดปิดประตูผมใช้ control ผ่านตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมดูให้ดูนะ คือปกติอะ ตัวรุ่นนี้สามารถต่อได้ 2 แบบ อ่ะ กลับไปนิดหนึ่งคือการต่อ control ของ Access Control น่ะ ได้ทั้ง 2 ระบบ คือระบบใช้ตู้ทำงานไอ้นี่คือระบบตู้ control เห็นไหมครับ สายมันจะเยอะ ถ้าไม่ตู้ control มาเขาใช้ระบบ จ่ายแค่สายไฟมาเข้าตัวนี้ เราให้ตัวนี้เป็น control ซึ่งผมใช้อยู่ตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ control เห็นไหมเนี่ย ปิดปิดปิดประตูเปิดปิดเห็นไหมชัดเจนเห็นไหม ตัวนี้คือ control ประตู ถ้าระบบ system จริงๆจะเป็นแบบนี้นะ คือผมก็เลย integrated migration รวมให้ทุกอย่างเลยครับ คือ test ให้ดูว่า เฮ้ย มันทำได้ทุกอย่างนะ ไม่จำเป็นต้องระบบใดระบบหนึ่ง บางครั้งเราเจอช่างถามว่า พี่จะเอาระบบอะไรดี ผมก็บอกว่า อร่อยใช้กันได้อะ ผมก็เลยทำดู คือส่วนมากท่านที่เลือกไม่1ก็2ไม่ตู้ไอ้นี่ก็ตัวนี้ แต่ผมทำเป็นไฮบริดทำได้ทุกอย่าง สามารถใช้งานได้ทุกอย่างจริงๆนะ นี่ แล้วก็ต่อเนี่ยไหมผมต่อเดี๋ยวผมเบื้องต้นให้ดู Q code ผมก็ต่อเห็นไหม no touch อ่ะกลับมาที่หนึ่งคือตัวบนไฟ 2 ตัวนี้เป็นไฟนะครับ แล้วก็ 2 ตัวแรกก็คือสีเหลืองกับสีดำตัวนี้ก็คือตัวของตัวปุ่ม button สีเหลืองเนี่ยก็คือตัว สีเหลืองก็คือสีเหลือง button ครับผมเรียก button นะ แล้วก็อีกอัน ground ground ตัวนี้ผมก็เชื่อมกับสีดำเนี่ยเข้าสีน้ำตาลเนี่ย ground เห็นไหม ground ก็ไปสีดำ มันเป็น ground ระบบนะ ไม่ใช่กาวไอ้นี่นะ ถ้ากาวคุณใช้กาวไอ้นี่นะครับ ไม่ติดนะครับคุณต้องใช้กาวระบบเข้าตู้นะครับ ถึงจะติดนะครับ เมื่อกี้ก็ลองเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วถ้ากาวไอ้นี่ติดไหมไม่ติดนะครับ ต้องใช้กาวของตู้ของระบบ system ถึงจะติดนะครับ เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับตัวคอมด้วยเห็นไหมครับว่าผมมีสายขาวอันนึงเขาเรียกสายคอมนี่สายคอมต่อเข้ากับ สาย ground สาย ground ของระบบ ของระบบนะ ใช้คำว่าระบบนะ ของตู้ระบบคือ ground นะครับ ก็คือพูดง่ายๆต่อแค่นี้ถ้าบางท่านไม่อยากใช้ปุ่มนะครับ ใช้ของระบบก็ถอดปลดระวางตัวนี้ออกมา 2 เส้นคือใช้แค่ ground ขาวดำตัวนี้ไม่ใช้นะครับเอ้ยขอโทษครับเหลืองดำตัวนี้ไม่ใช้นะครับ แล้วอีกต่อมาตัวที่ออกสายสีเขียวเนี่ย ผมจะ remark พยายามว่าจำว่าสายสีเขียวคือ push เปิดประตู ก็คือสายสีส้มก็คือเส้นเนี่ยเส้นถัดไปเนี่ย เส้นเนี่ยครับเห็นไหมครับ ต่อ 1 2 3 4 5 เส้นที่ 6 ครับ ก็คือเส้นที่ 6 ก็คือ push ก็คือเปิดประตูเนี่ยครับคือเปิดประตูเนี่ยสายเส้นนี้ไปต่อ สายเส้นสีเขียวเนี่ย สีเขียวเนี่ยสีน้ำตาลเห็นไหมครับไปต่อสีเขียวซึ่งสีเขียวเนี่ยผมก็วิ่งไปที่ push สีเขียวคือ push ของประตูตัวนี้เห็นไหมครับปุ่ม push เป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกอย่างนะ ไม่ต้องอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ นี่เห็นไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูทีนึงพอดีใช้นิ้วมันปิ้นไม่ค่อยมือพอดีมันช่วงนี้ทำงานเยอะนิดนึง ใช้นี่ดีกว่าเห็นไหมเปิดปุ๊บดับ เห็นไหม เราถามว่าเฮ้ยผมมี system รองอะ่ะ ถ้าที่นี่เสียปุ๊บเข้าบ้านไม่ได้ทำไง ผมก็มี ตัวโซโยเปิดปิดได้ชุดหนึ่งเห็นไหม แล้วตัวนี้สามารถต่อ in กับ out ได้ประตูในประตูนอกเลยนะครับ อย่างเช่นว่า คุณไม่ให้คนใช้กด ลงทัดเลย ใช้คีย์กดเห็นไหมตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ มันจะช้านิดนึงนะตัวนี้เพราะว่าสายไฟตรงนี้มันเยอะ มันเริ่มคลายกันละเนี่ยสายพวกนี้แหละ เดี๋ยวถ้ามันแน่นๆนะมันตึงปึ้งเดียวมันติดเลย มันตอนนี้ไม่ติดเพราะมันคลาย สายมันเยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้ พันกันอยู่ตรงนี้อ่ะ พันกันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวแต่ว่ามันใช้งานได้นะ เห็นไหม เดี๋ยวลองดูติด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 มันยังติดติดเดี๋ยวผมขยับสายแป๊บนึงนะเรียบร้อยละ ขยับสายนิดนึง เนี่ยมันใช้งานได้ละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สายมันแน่นอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องขยับตรงนี้นิดนึงเพราะตรงนี้ปกติผมไม่ทำแบบนี้เราใช้งานจริงผมต้องพันสายไฟนะตัวนี้คือตัวต่อ test เผื่อ ทำไปทำมาเนี่ย มันไม่อ่านนะ เห็นไหมตัวนี้อ่านนะแต่ตัวนี้เดี๋ยวใจเย็นสายไฟมันอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวต้องขยับตรงนี้นะไอ้เส้นนี้มั้งเส้นเหลืองๆสีเขียวเนี่ย ที่หลวมๆอยู่เห็น เดี๋ยวสักครู่นะอ่านเนี่ยไหมสีเขียวเนี่ยมันหลวมเส้นนี้มันหลวม ขยับแป๊บนึงนะติด ขยับเสร็จแล้วติด เรียบร้อยสายมันหลวมครับหลวมทั้งคู่เลยครับเห็นไหม ตัวนี้คือ ประตูในบ้านใช้ตัวนี้ นอกบ้านใช้ตัวนี้นะก็คือ เห็นไหมปิดปิดปิดใช้ได้ละแน่นปาปืดปืดปืดเลยเพราะว่าสายมันหลวมครับเวลา connector คุณต้องพันให้เรียบร้อยนะที่ผม test ระบบแล้วตัวนี้เป็น no touch คู่กับตัวเนี้ยถ้าปกตินะเวลาปืดหนึ่งเนี่ยมันก็จะดับ no touch ธรรมดาจะเป็นเข้าตัวนี้คือเข้าใช้ control ผ่านตู้แต่ตัวนี้ control ผ่านโซโยจะมีเสียงปิดปิด นี่คือหลักการของผ่านโซโยถ้าคนทำโซโยจะรู้ว่าแบบเนี้ยคือ กดออกจากข้างในนะคุณจะใช้ปุ่มก็ได้เนี่ยผมก็ใช้ปุ่มเนี้ยนะปุ่มนี่สำรองอันหนึ่งคือปุ่มกรณีว่าเฮ้ยถ้าไอเนี้ยปุ่มเนี้ยพังแล้วคุณทำไงอ่ะคุณก็ต้องมีปุ่มสำรองอีกอันหนึ่งเป็น manual ผมก็จะมี manual ด้วยสำรองตัวนี้กดปลดปุ๊บออกไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตัวนี้มันตั้งเวลาได้เมื่อกี้ผมทำให้มันไวตัวนี้คือตัวที่ต่อตรงกับตู้เลย เห็นไหม และที่สำคัญคือเราต้องมีระบบฉุกเฉินคือ emergency release คือเกิดเรื่องไฟไหม้เกิดอะไรปุ๊บเฮ้ยตู้นี้มี power supply แม่งทำงานไฟตลอดแล้วคุณทำไงอ่ะคุณต้องกดเบรกปุ๊บ ประตูเปิดทันทีเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเดี๋ยวสักครู่ นี่กรณีฉุกเฉินนะผมจะไฟไหม้กระจกแตกปุ๊บเบรกตัวนี้ปุ๊บประตูนี้จะเปิดแต่ผมจะใช้ระบบ test ทุกเดือนผมต้องมี test แบบนี้เห็นไหม เฮ้ยเนี่ยเหมือนกระจกเขาเรียกกระจกหล่นลงมาละคือกระจกแตกละ ปุ่มก็จะดับทุกคนก็ออกประตูบ้านได้สบายปกติตัวนี้เป็นมาตรฐานยุคใหม่ที่ต้องจำเป็นต้องมีนะครับเพราะบางตู้ไม่ได้ติดแต่ว่าผมจะใช้ของผมเองโดยอัตโนมัตินะครับเห็นไหม ไหลลื่นละไหลลื่น no touch ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ แล้ว QR code ก็ได้นะ QR code เข้ากับ เซโยนะคือกรณีว่าเราฉุกเฉินอีกอันนึง นี่ทั้งสองตัวเลยไหม ประตูเปิดเห็นไหมอันนี้ด้วย เฮ้ยประตูเปิดได้ด้วยเห็นไหมไม่พอตัวนี้นะมันอ่าน tag คีย์การ์ดได้ด้วย ดูสิ นี่เห็นไหมนี่คือระบบที่เราใช้งานภายในบ้านผมนะ นี่คือระบบเก่านะครับผมก็ถอดมาละระบบใหม่ผมก็จะใช้เป็นตัว Hikvision ที่เป็น Face Recognize เห็นไหมมองกล้องได้ด้วยผ่านซอฟต์แวร์ได้ด้วยนี่เดี๋ยวมาว่ากันคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้งานกันทีนี้ก็จบแล้วนะครับแล้วก็หลักการว่าต่อของ HIP ตัวที่รุ่นมาตรฐานพิมพ์นิยมสมัยก่อนอดีตนะคือจับง่ายๆว่าต่อคู่สายไฟ คู่เปิดประตูถ้าคุณจะใช้หรือ ก็คู่สีน้ำตาลตัวนี้คือสีส้มตัวนี้เป็นตัว push เปิดประตูก็คือเส้นนี้เส้นเดียวแหละแล้วก็อย่าลืมต่อ ground นะครับก็คือคอมเนี่ยเข้ากับกราวนะถ้าคุณไม่มีสายคอมเข้ากับกราวนะประตูคุณไม่เปิดนะครับย้ำประตูไม่เปิดนะครับ นะ เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ